สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นคลิปแรกในปี 2021 นั่นเอง หลังจากที่หยุดพักผ่อนปีใหม่ไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสร้างร้าน ร้านอะไรนะอ๋อตอนนี้เราก็จะมาทำการสร้างร้านเกม ซึ่งร้านเกมที่นี่ไม่ใช่แบบร้านเกมคอมที่แบบว่าเด็กหัวกระโปโลเขาไปนั่งเกาะเบาะข้างหลังนะครับไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านเกม arcade อะไรอย่างงี้เนาะก็ประจวบเหมาะเลยนะผมเพิ่งดูเวทอีกลับจบมาพอดีแล้วก็เห็นเกมนี้พอดีก็เลยแบบว่าเอ้ยเรามาลองสร้างร้านเกม arcade กันดูดีกว่านะครับ tutorial เขาบอกว่า place your first arcade game นะครับผมยังไม่ได้วางเลยนะไอเนี้ยเกม Mass เกมเขาวงกตอะไรนี่ยังไม่ได้สร้างเลย เขาบอกให้ place เกม arcade แรก อ๋อนี่ไง ปั๊บนี่เราก็จะมีเครื่องเล่นเกม นี่เขาวงกตเครื่องที่2นะครับนี่พอเรามีตู้แรกแล้วนะครับ <laughs> ก็จะมีลูกค้ามาคนเดียวต่อไปก็ให้ไปที่ shop เรียบร้อยโอเคต่อไปเขาบอกว่าให้ซื้อเกมเขาวงกตเกม Mass อีกหนึ่งเครื่องนะครับซื้อทำไมมีเกมอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ไม่มีแล้วเหรออ๋อเกมเขาวงกตเป็นเกมแบบว่าบ้านๆราคาถูกเกมเก่าๆอะไรอย่างงี้ราคาเครื่องตู้ละ25อันนี้เกมอะไรอ่ะเกม Price Call อ๋ออันนี้เป็นตู้ผมเอานี้ออกได้ไหมเนี่ย ผมเห็นไม่ชัดเลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมตู้คีบตุ๊กตาเนาะแบบตามห้างทั่วไป แล้วเรา level up แถมเฮนรี่ โอ้เฮนรี่จะเป็นพนักงานใหม่ของร้านเราอย่างนั้นเหรอ ดีเหมือนกันนะแบ่งเบาภาระโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมไอ้ตู้คีบตุ๊กตาที่ ไปตามห้างทั้งหลายก็น่าจะเจอกันนะครับต่อไปก็จะแบบเป็นเกมแบบอันนี้จะดูเป็นตู้ arcade และ Sword Fighter นะครับเกมฟันดาบโอเคแต่ว่าเขาบอกให้เราซื้อเกม Mass นะเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์จริงๆผม ไป เก็บตังค์จากอีก2เกมเมื่อกี้ผมก็ซื้อเกมไปแล้วแต่เขาบังคับให้ซื้อนี้ซื้อก็ได้ มาซื้อมา1เครื่อง โอเคต่อไปเราก็กลับไปที่ร้านของเรา ชึบ นี่เอ้ยโอ้โห เราเพิ่งจะวางตู้เกมนะมันเสียซะแล้วล่ะส่วนตู้นี้ก็ได้เวลาเก็บตังค์แล้วนะครับเก็บตังค์โอเคส่วนตัวนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยเฮ้ยมีลูกค้าเขามาเล่นเกมเราแล้วมาต่อไปเราก็วางเกมตอนนี้ทางร้านเรายังไม่มีเกมอะไรมาใหม่นะครับก็จะมีแต่เกมเขาวงกตอันแสนสนุกที่ถึงแม้ตัวเกมจะกราฟิกเก่าๆดูบ้านๆดูแบบว่าไม่ทันสมัยไฮโซเหมือนอย่างร้านเกมเพื่อนบ้านเขาแต่ก็ร้านเราก็มีเกมให้เล่นโอเคต่อไปอันนี้เป็นต่อเติมอ๋อต่อเติมชั้น2นะครับต้องใช้ค่าต่อเติม 5 โอเค ตอนนี้ผมก็นะโยกธุรกิจจากการทำธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จเลยสำเร็จเลยก็ผมก็ทำการผันตัวจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดังที่เปิดไปหลายสาขาซะเหลือเกินนะครับเปิดตั้งแต่สาขาที่ 1 สาขา 2 แล้วก็สาขาข้างทางก็เปิดนะครับตอนนี้ผมก็ผันตัวมาเป็นนักสร้าง เขาไม่ใช่นักสร้างเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของร้านเกมนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมาะกับเราด้วยเพราะเราก็เป็นเกมเมอร์นะโอเคตอนนี้เราก็รอให้ลูกค้านะครับเขากดหยอดเหรียญแล้วก็เล่นเครื่องนั่นไงนี่อันนี้เหรียญเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อเกมใหม่ดีกว่านะครับรู้สึกเกมใหม่เราจะนี่เป็นตู้คีบตุ๊กตานะครับเอาไว้ให้แบบว่าหนุ่มๆเขามาคีบตุ๊กตาให้แฟนสาวอะไรอย่างงี้ complete place three item in your arcade อ๋อให้เราวาง สิ่งของอะไรก็ได้3อย่างใน arcade ก็เหมือนให้เราตกแต่ง นี่ตู้คีบตุ๊กตาตั้นลากผมวางไว้ข้างนอกร้านได้ไหมวางไม่ได้ถ้าวางไว้ข้างนอกร้านมีสิทธิ์โดนขโมยได้ผมวางไว้ตรงข้ามตรงนี้แล้วกันนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นโซนๆที่เอ้ยเครื่องนี้มันพังแล้วมาฉันมาคีบตุ๊กตาดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอซ่อมแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อย โอเคแล้วที่นี่คืออะไรมานั่งพักหรอคือแบบว่ายืนเล่นเกมเราเมื่อยคืออยากจะบอกว่าไอ้ตู้คีบตุ๊กตานี้เนี่ยเป็นตู้ที่ทำเงินได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหยอดไป1ครั้งมันไม่การันตีหรอกว่าเราจะได้แล้วเครื่องมันเจ๊งอะไรเนี่ยโมโหแล้วทุบเครื่องเราพังเหรอเนี่ยเปล่าจะไม่ได้ทุบซะหน่อย โอเคซ่อม เรียบร้อยอ่ะเก็บตังค์เรียอะไรเก็บตังค์ ต่อไปก็เหมือนเขาบอกว่าเราจะจ้างเฮนรี่ได้เราใช่ไหมผมจะจ้างเฮนรี่จ้างไหนอันนี้อะไรอ่ะต่อเติมต่อเติมต่อเติมร้านต่อเติมนั่นแหละขยายร้านเฮนรี่ผมจะจ้างเฮนรี่ยังไง โอเคช่างเฮนรี่ก่อนผมมาช้อปปิ้ง ดีกว่านะ เครื่องต่อไปซื้อผมว่าผมจะซื้อเครื่องตกตุ๊กตาอีกสักเครื่องหนึ่งดีกว่า นะน่าจะดีน่าทำเงินให้เราได้เราว่าเรามาสำรวจดูดีกว่าว่ามีเกมอะไรบ้างเมื่อกี้ดูถึงอันนี้ใช่ไหม Sword Fighter ต่อไปก็จะเป็น เครื่องตกลูกบอลนะครับเป็นเครื่องตกลูกบอล นั่นแหละต่อไปนี้ก็จะเป็น เป็นเกมโต๊ะเกมปองนะครับเป็นเกมแบบชิงลูกบอลตรงกลางอันนี้เราก็จะบังคับไอ้แท่นอันนี้ปึ๊บเพื่อโต้ลูกไอ้ตรงกลางอันนี้งงไหมก็คือเป็นเกมปิงปองแหละแต่แบบเป็นในรูปแบบของตู้เกมซึ่งอันนี้เป็นเกมแบบค่อนข้างจะโบราณโบราณเป็นเกมแบบเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมยุคแรกๆเลยนะครับ นะเป็นเกมแบบเกมแรกๆของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ต่อไปนี้ก็เป็นเครื่องต่อยมวยนะครับต่อยวัดพลังกันเอาไว้แบบมาระบายอารมณ์ในอะไรนี้ Wake a Noob อ๋ออันนี้เป็นเกมทุบหัว noob นะครับปกติก็จะเป็นเกมทุบตัวตุ่นใช่ไหมแบบตัวตุ่นมันอาจจะดูน่ารักไปนะคนก็อาจจะไม่กล้าก็เราก็เลยเปลี่ยนเป็นหัวคนแทนนะครับน่าจะสะใจกว่าต่อไปก็แอร์ฮอกกี้นะครับแพงจัง อีริกเป็นพนักงานซ่อม เขาจะคอยดูแลแล้วคอยซ่อม ไอ้นี้ให้เนาะเครื่องที่พังต่อไปนี้ก็เป็นKing Hammer เป็นตู้เกมที่จะวัดพลังกันนะครับโดยการถือค้อนแล้วก็ทุบไอ้ปุ่มแดงๆตรงนี้โอเคผมอธิบายแค่นี้แหละที่เหลือก็มาดูเองแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเกมเก่าๆอะไรอย่างนี้เนาะผมไม่รู้ว่าใครหลายคนจะทันเกมพวกนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปตามห้างก็คงได้เห็นแหละนะเพราะเกมมันก็ยังไม่ได้หายไปไหน เฮ้ยพูดถึงเราได้230 บาทแล้ว ผมซื้อนี่ดีกว่าเครื่องตกตุ๊กตา เฮ้ยเราสามารถอัปเกรดได้อ๋อพออัปเกรดปุ๊บเนี่ยมันจะต้องใช้ค่าหยอดในการเล่นเนี่ยแต่ละครั้ง เรียกว่าเยอะขึ้นแต่ว่าเราต้องใช้10อันน่ะในการอัปเกรดโอเคนั้น ช่างก่อนกลับไปที่ร้านเกมเราก่อนน่าจะพังน่าจะนั่นไงโอ้พังยับเลย วางตู้เกม arcade ก่อนนะ วางแล้วก็เก็บตังค์ แล้วก็นี้ปั๊บ ซ่อมมาซ่อม แล้วก็ซ่อมอันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าผมจะจ้างเฮนรี่จ้างอีริกมายังไง ผมจะจ้างให้ไง customer worker นี่ไงค่าจ้าง100ผม คือเครื่องมันทั้งพังแล้วก็ต้องเก็บตังค์ผมจ้างเฮนรี่มาก่อนเรื่องเงินเรื่องใหญ่ นะฮึบมาเดี๋ยวผมมาเช็คก่อนนะครับว่าเครื่องนี้เรียโอ้โห ทำอะไรกันเนี่ยช่างเป็น ภาพที่ดูไม่ค่อยน่ารับชมเท่าไหร่อยากรู้ว่าถ้าเราจ้างอีริก150อีริกเป็นช่างซ่อมเครื่องเกมแล้วทำไม NPC เป็น NPC ชายที่ไปยืนค่อมหลังตัวละครผู้เล่นเรียกว่าเป็นพนักงานชายที่ไปค่อมหลังลูกค้าผู้ชายปึ๊บก็คือก็เช็คมาอย่างนี้เนี่ยนะ ไปค่อมหลังลูกค้า เอ้ยภาพลักษณ์ร้านเราจะเป็นยังไงเนี่ย ก็เหมือนเฮนรี่เขาจะเก็บมันทุกๆครั้งที่แบบมีคนเล่นเสร็จเลยอ่ะหรือไม่ก็กดมันทั้งที่คนเล่นยังเล่นไม่เสร็จก็ไปหยิบตังค์เลยในระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็ปล่อยให้พนักงานเราเดินเก็บตังค์ไปนะครับเรามีหน้าที่แค่ดูร้านนั่งง่อยๆนั่งไม่ได้มันเก้าอี้ลูกค้าไม่ใช่เก้าอี้ ไม่ใช่เก้าอี้เจ้าของร้าน ในระหว่างนี้เขาก็เก็บตังค์ไปผมขออนุญาตไปดู ร้านคนอื่นเขาอันนี้ร้านของ I'm Stupid ไทยคนไทยแล้วเนี่ย ร้านเกมคนไทยเป็นไงโอ้
ว้าว
มีหลากสีหลากสันนะน่าจะมาจากการอัปเกรดอะไรอย่างงี้ ข้างล่างนี่แบบเป็นชั้นเครื่องเกมเขาวงกต ชั้น2เขามีหลายชั้นเลย ผมไปดูชั้น2ดีกว่า โอ้ชั้น2นี่ การจัดวางตู้เกมในร้านเกม arcade นี่เป็นอะไรที่ pattern ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็วางตู้เรียงๆกันนะก็เป็นมาตรฐานดีไม่เหมือนกับร้านอาหารที่แบบมันจะมีลักษณะการแต่งให้สวยเนี่ยต่างกันโอ้ยตู้ทั้งสกปรกทั้งเน่า ทั้งพังอะไรก็ไม่รู้ โอ้ต่อไปนี่เลเวล4ถ้าเราปลดล็อกเลเวล4แล้วน่าจะ ได้พนักงานทำความสะอาดแน่นอน สี secondary color primary เอ้ย เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีอะไรไม่รู้ เปลี่ยนไปก่อน ปั๊บ ดัน อ๋อ เปลี่ยนสีร้านได้ เยี่ยม นี่ร้านเราก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราร้านเราก็จะเน้นไปธีมสีน้ำเงิน เฮ้ย ถ้าผมให้สีหลักเป็นสีดำล่ะ เฮ้ย เกมนี้มันมีอะไรน่าสนใจ ร้านหลักเราเป็นสีดำใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็นออกสีน้ำเงิน สว่างสว่าง ปั๊บ นี่ร้านเกมเราก็จะดูไฮเทคนะครับ ดูเป็นร้านเกมที่ทันสมัย อันนี้อะไรอะ อะไรไม่รู้อะผมเอาสีฟ้าฟ้านี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ อ๋อสีเพดาน เพดานต้องสีดำสิ เพดานเอาสีดำแล้วกันโนสวยงามส่วนพื้นก็ พื้นสีอะไรดี อันนี้แต่งยากแหละ มันเป็นแบบลายตารางหมากรุก สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ล้อมด้วยสีขาว ปั๊บ นี่ดูดี ดูดีนะครับ โอ้โห ร้านเรานี่แบบดูทันสมัยดูเก๋ไก๋ก๊อปร้านข้างๆมาใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ร้านเรามีลูกค้าเข้ามา43คนแล้ว ผมจ้างอีริกได้แล้ว มาอีริก ได้เวลาที่นายจะต้องมาทำงานได้แล้วนะปึ๊บเป็นพนักงานซ่อมไออีริกคอยตรวจสอบนะว่าเครื่องไหนมันจะใกล้เจ๊งหรือไม่เจ๊ง โอเค เอ้ย หรือว่าตู้เกมนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ผมว่าผมซื้ออีกเครื่องเขาวงกตอีกสักเครื่องหนึ่งดีกว่า ผมว่าเกมมันก็มีระบบวาร์ปให้นะ เราก็ยังจะเดิน ผมอยากรู้มันเลือกสีได้ไหมหรือเลือกไม่ได้ สีเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กระชาปองพนักงานเหรอ โอ้โห นอกจากจะเป็นร้านขายตู้เกมแล้วก็ยังเป็นร้านกดพนักงานอีก สุดยอดไปเลย ร้านแห่งนี้ Upgrade Machine to Golden Upgrade Machine โอ้ ยากอะเนี่ย มันต้องใช้ 10 เครื่องใช่ไหมในการอัปเกรด ฉะนั้นผมต้องเก็บประมาณ 250 ผมถึงจะอัปเกรดเกมแมสอันนี้ได้เกมเขาวงกตอ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ไปยืนเออในร้านก่อน เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าผมว่าผมซื้อเก้าอี้เพิ่มดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ pattern ร้าน อ๋อแบบนี่ pattern แบบ อันนี้แบบ pattern คลาสสิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงร้านแบบญี่ปุ่นสไตล์นะครับ Japan style เขาบอกโตเกียว โตเกียว อันนี้เป็นแบบ modern modern ดูเหมือนคุกไงไม่รู้นะ เอ้ย นี่ไงอดัม อดัมจะเป็นพนักงานคอยดูแลทำความสะอาดเครื่องเล่นของเรา โอเค ต่อไปผมพูดอะไรนะ western อันนี้ดูเป็นคุกกว่ามันเมื่อกี้อีกเนี่ยพอๆกันเลยสองเนี่ย เป็นคุก ส่วนนี้ก็จะเป็นปราสาทเอลซ่านะครับ ดูแบบมีความเป็นน้ำแข็งมากๆเลย แล้วนี่คืออะไรนี่อะไรตอนนี้ตังเราก็ถึงแล้ว250 ผมจะซื้อสัก10 เครื่อง ป้าย แล้วผมก็จะซื้อเก้าอี้โซฟา300 แพงไป ซื้อ โอเค ตังบอแบแล้ว อัปเกรด item ดีกว่า อัปเกรดปุ๊บ combine เรียบร้อย โซฟาก็อัปเกรดได้เหรอ ไหนดูหน่อยสิโซฟาอัปเกรด เอ้า จิ้มไม่ได้ แสดงว่าเฟอร์นิเจอร์อัปเกรดไม่ได้ มันน่าจะเปลี่ยนสีโซฟาได้เนาะ มันจะได้ดูแบบไม่จืดชืดมันแต่โซฟาสีขาว เรียบร้อย ได้เก้าอี้เพิ่มมาแล้วนะทีนี้ลูกค้าเล่นเกมเสร็จเมื่อจะได้แบบนั่งได้เพิ่มขึ้น เมื่อกี้เหมือนผมอัปเกรดเครื่องเอ้ยนี่ไงตู้เกมทองคำอันนี้เป็นตู้เกมพิเศษนะ เกมนี้จะมีความทันสมัยแก้บั๊กอัพ patch อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องจ่ายตังค่าเล่นเกมที่เยอะหน่อยนะ ถึงแม้ตู้นี้จะแพง แต่ก็เล่นได้มันเลยเนี่ย อดัมยังไม่ได้จ้างนี่หว่า เราทำความสะอาดเอง ปึ๊บ ผมลืมไปผมยังไม่ได้จ้างอดัม ตู้ต่อไป 350 โอเค 350 350 โอเค เก็บตังค์ก่อน นี่คือหน้าตาของอีริก พนักงานช่างซ่อม ถึงแม้หน้าตาเขาจะดูโหดเหี้ยมตลอดอยู่ตลอดเวลา แต่จริงแล้วเขาเป็นพนักงานที่ใจดีนะครับ เขาคอยซ่อมเครื่องเล่นทุกเครื่องเลยแม้กระทั่งเครื่องไหนที่ไม่พังเขาก็เดินไปซ่อม โอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ตังค์ขึ้นช้าเหลือเกินเพราะแล้วเรามีแต่ตู้เกมราคาถูกอะ อัปเกรด machine to golden อ๋อเราเพิ่งอัปเกรดไปเนี่ย open capsule เอ้ย อีกนิดเดียวเองนี่ ไป ลองแคปซูลหน่อยไหม ปึ๊บ มันจะคุ้มค่าไหมอ่ะ ปึ๊บ ลองสุ่มแคปซูลดูหน่อย มันจะราคาถูกไหม50จะได้คืนมา3 บาท โอเค ก็ไม่เสียหายอะไร ลองกดหน่อยนะ ปั๊บ ปึ๊บ <laughs> ว้าวเซอร์ไพรส์จริงๆเลย ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าเราจะได้ตัวละครผู้หญิง โอเค ปลดล็อกลูกค้านะครับ ก็นั้นแสดงว่าแล้วเราก็จะมีลูกค้าใหม่ๆ มาอย่างนั้นหรือ อ๋อนี่ไง ลูกค้าที่เราสุ่มได้ โอ้โห สุ่มลูกค้าก็ต้องสุ่ม เกมก็ต้องซื้อ มา ปั๊บ ฉีด ได้ค่าจ้างในการฉีดไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บ โอ้ยตู้นี้เงินเต็มแล้วพวก เงินเต็มแล้ว มาเก็บเองก็ได้ พนักงานทำงานช้านะครับ พนักงานเพิ่งทำงานวันแรกนะ เลเวลยังเลเวล2อยู่เลย ซื้อเครื่องเกมต่อไปได้แล้ว ปึ๊บ วาร์ป โอเค มา นี่ Sword Fighter เกมดวลดาบประจำปี อัปเกรด แพงแน่เลย 14.1 ทำไมมันมีเศษตังค์ได้เนี่ย ต้องใช้เครื่องเกม 10 อันนะครับ แต่เดี๋ยวไปวางก่อนละกันนะ ลองกระแสตอบรับก่อน เพราะวางไงลูกค้าก็เล่นอยู่ดีนะครับ เครื่องเกมเกมเดียว อันนี้เป็นเกมใหม่ของทางร้านเรานะครับ เกม Sword Fighter เป็นเกมแนว fighting ที่จะเป็นตัวละครใช้ดาบมาฟันต่อสู้กัน อันนี้เป็นเกมใหม่นะครับ แนะนำมีใครมาเล่นไหม ไม่เห็นมีใครมาเล่นเลยเฮ้ย ไหนเช็คหน่อยตู้นี้เก็บได้เท่าไหร่ไม่บอกเอ้ยนี่ไงมีคนมาเล่นแล้วเฮ้ยมาแข่งกันดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาก โอ้โหเกมนี้น่าจะเก็บตังค์ได้เยอะเนี่ยเพราะว่ามันเล่นกัน2คน5เองเหรอ
โอ้
ผมคงต้องตั้งราคาต้องไปอัปเกรดแล้วแหละ ต่อไป worker ที่จ้างคนสุดท้ายน่าจะเป็นอาดัมนะครับ เอามาไว้คอยดูแลทำความสะอาด ซึ่งเครื่องก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะจริงๆอันนี้มันตาละกี่บาทผมไม่รู้ผมส่องไม่ได้ ถ้าจะส่องต้องไป shop ปึ๊บหรือมันส่องไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อ นี่ไงตาละ3 บาทเก็บได้เท่าไหร่นะ นี้เก็บได้เป็นร้อย นะซื้อมาแพงต้องเก็บตังค์ได้เยอะหน่อย นี่ไง35เก็บได้เป็นร้อยอะไรงงเราอันนี้น่าจะ20อันนี้เก็บได้75ผมว่านะผม เก็บทีละ250แล้วซื้อเครื่อง mass อัปเกรดทีเดียวแล้วก็มาวางผมว่ารวยกว่านะผมว่ารวยกว่าเครื่องนี้อีกนะในช่วงต้น จากการคาดการณ์ของผมแล้วผมว่า ผมซื้อแค่7เครื่องก็พอมั้งเกม mass เดี๋ยวผมค่อยรื้อ3ตัวนี้ทิ้ง มารื้อพูดถึงรื้อเอารื้อไม่ได้ เราขอทำการเอาเครื่องนี้ไปปรับปรุงด้วยครับ นะเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่พร้อมเครื่องเกมที่เจ๋งกว่าเดิมรีบๆให้เสร็จซะมา เรียบร้อยรีมูฟเรียบร้อย ไปซื้อ ต้องซื้อแมสอีก7เครื่องพอไม่ว่า7ปึ๊บไม่ได้7ได้ละ ปึ๊บ บายแล้วเราก็อัปเกรด มันน่าจะเปลี่ยนสีได้เนาะ คอมไบ เรียบร้อย ปั๊บนี่เครื่องเกม mass นะครับอัปเกรด upgraded เรียบร้อยเชิญได้เลยนะครับจะสูบตังลูกค้าไปเรื่อยๆ เฮ้ยไหนๆก็ไหนแล้วเราซื้อเครื่อง mass อีกเกมหนึ่งดีกว่า แต่ผมสงสัยเหลือเกินว่า มัน เปลี่ยนสีไม่ได้เหรอ มันต้องเปลี่ยนสีได้สิผมคนอื่นเขาเปลี่ยนสีได้เลย ซื้อก่อนปึ๊บเหลือ300โอเค มันแหลกนะครับเล่นตอนคืนก็งี้แหละแหลกปังเปลี่ยนสียังไงครับเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะผม ไม่รู้ โอ้อัปเกรดอ๋อ หรือว่า ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ อัปเกรดอย่างมากมายแต่วางก่อนเราต้องหาตังค์แล้ว มาเฮ้ยเดี๋ยวรีมูฟเครื่องนี้ ปึ๊บแล้วก็เอาเกมมาวางไว้ตรงนี้ นี่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้เนาะอดัมก็เป็นพนักงานคอยดูแลความสะอาดของเครื่องเกมของเราไว้ดีๆนะ โอเคตอนนี้ก็ได้เครื่องแมสแบบตู้ทองคำมาแล้วก็น่าจะเก็บตังค์ได้ไวขึ้นประมาณหนึ่งโอเคสำหรับธุรกิจร้านตู้เกม arcade ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะ